อันนี้เป็นจังหวะชนอกระหว่างแอนโทนีกับลุยส์ดังเนี่ยฮะโอ้โหคนละไซส์คนละเบอร์เลยนะครับจังหวะเดือดดาลของแอนโทนีครับ เป็นประเด็นเล็กน้อยก็มาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับล่าสุดทางด้านของปีเตอร์ชไมเคิลครับตำนานนายประตูของแมนยูได้ออกปากเตือนแอนโทนีว่าควรประพฤติตัวให้เหมาะสมและบอกด้วยว่าแอนโทนีเนี่ยโชคดีนะที่ไม่โดนใบแดงในเกมที่แพ้กับไบรตันล่าสุด1-0 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมคือทางของแอนโทนีครับไปเตะสกัดใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แบบไม่จำเป็นเลยก่อนที่ลุยส์ดังปรีเข้ามาด้วยความไม่พอใจแต่ว่าปีกวัย 23 ปีอย่างแอนโทนีก็ไม่ยอมมีการกระแทกหน้าอกใส่กันด้วยนะครับล่าสุดทางปีเตอร์ชไมเคิลรู้สึกว่าพฤติกรรมของแอนโทนีเนี่ยไม่เหมาะสมกับการเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคิดว่าเอริกเทนฮากคงต้องผิดหวังแน่ๆนะครับมาฟังสิ่งที่ปีเตอร์ชไมเคิลได้พูดหน่อยเขาบอกว่า เรามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแอนโทนีซึ่งเขาบ้าดีเดือดอย่างยิ่งและได้รับใบเหลืองเมื่อเขาลุกขึ้นฮึดฮัดใส่ลุยส์ดัง เขาทำฟาวล์แบบชัดเจนเพราะไลน์แมนอยู่ห่างออกไปแค่10 หลาแต่ผมไม่ชอบ reaction นั้นเลยมันบ้ามากและเขาโชคดีที่ได้อยู่ในสนามต่อเพราะนั่นอาจจะเป็นใบแดงได้อย่างไม่ต้องสงสัยผมจะบอกว่าแอนโทนีแสดงปฏิกิริยาแบบนั้นไม่ได้ในฐานะนักเตะของแมนยูคุณทำแบบนั้นไม่ได้คุณต้องประพฤติตัวให้ดีกว่านี้คุณไม่ควรแก้แค้นแบบนั้นในเกมฟุตบอล เทนฮากคงผิดหวังมากๆและต้องผิดหวังมากกว่าเดิมเมื่อทีมตามหลังไม่พอแล้วมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งได้แสดงปฏิกิริยาแบบนั้นออกไปอีกโอ้โหมันบ้าตายอันนี้คือสิ่งที่ปีเตอร์ชไมเคิลครับได้ออกโรงเตือนแอนโทนีให้แสดงพฤติกรรมให้ดีหน่อยนะครับเล่นอะไรอย่าบ้าเลือดอย่าเลือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับมันจะไม่เหมาะสมเอานะเป็นแข้งของแมนยูซะอย่างทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม